คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.สวัสดีครับท่านผู้ชม หากพูดถึงหลักสูตรด้านธรณีศาสตร์นั้น ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็นหลักสูตรหนึ่งที่สำคัญมากต่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของไทย เมื่อเป็นเช่นนี้ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน จึงได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สานต่องานวิจัยและหลักสูตรธรณีศาสตร์ปิโตรเลียมอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่เจ็ดภายใต้การสนับสนุนงบประมาณไปแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท รวมทั้งสนับสนุนทุนการศึกษาไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ทุน เพื่อสร้างขีดความสามารถของคนไทย ควบคู่ไปกับการสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของคนไทยอีกด้วยครับ
เรามีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยต่อเนื่องมา ก็หกปีแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือทางเรื่องของวิชาการกับงานวิจัย ก็ภายใต้โครงการปตท.สผ.สร้างคนค้นปิโตรเลียม ก็ได้มีการพัฒนา ในเรื่องของทางด้านวิชาการ แล้วก็ในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยไปค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องที่เรามองเห็นถึงประโยชน์ของสังคมนะครับ แล้วก็ของประเทศที่จะได้มีโอกาสสร้างทรัพยากรบุคคล ในสาขาที่เราขาดแคลนนะครับ แล้วก็ เป็นนโยบาย ของทางบริษัทปตท.สผ.เองภายใต้โครงการปตท.สผ.สร้างคนค้นหาปิโตรเลียมครับ
สนับสนุนการคืนโลกสวยสู่สังคมโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน